แพนด้าโฟน ช่องดีที่คุณต้องดู
I still be there for you. And when you call my name.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง แพนด้าโฟน นะคะเอ่อวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์นะคะ รุ่น Samsung Galaxy A10 นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เราจะทำการแปลงโฉมมันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการเปลี่ยนหน้าจอในครั้งนี้นะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ หน้าจอนะคะ ตัวนี้สั่งมาจาก เอ่อ เว็บทั่วไป แอปทั่วไปนะคะ อย่างที่สองก็เป็นโทรศัพท์ที่จอแตก อย่างที่สามเป็นกาวนะคะ กาวจะจะเป็น ที เจ็ดร้อย บี เจ็ดร้อย ก็ได้นะคะ อ่า หรือ แปดร้อย ก็ได้ อันนี้เราใช้โดยทั่วไป แต่ห้ามใช้กาวร้อนนะคะ กาวตาช้างห้ามใช้เด็ดขาดนะคะ อาจจะส่งผลต่อโทรศัพท์ได้ อย่างที่สี่เป็น เอ่อ แปรงสีฟันนะคะ เอาไว้สำหรับปัดเศษ เอ่อ ฝุ่นนะคะ อย่างที่ห้าจะเป็นไขควงนะคะ ไขควงจะใช้เป็นแบบไขควงที่แถมมากับ จอก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ของเรานี่มีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้ไอ้ตัวที่แถมมานะคะ อ่า มาดูอันที่หกนะคะ เอ่อ อันที่หกนี่จะเป็น จะเป็นตัวแม่เหล็กดูดน็อตนะคะ ตัวนี้จะเอาไว้สำหรับ เอ่อ ใช้เวลากลัวน็อตหายหรืออะไรเงี้ยนะคะ คือจริงๆมันไม่ได้สำคัญนะ จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ บางคนเอาใส่แก้วใส่โหลอะไรก็ได้นะคะ เวลาน็อตเวลาดึงออก แต่เรามีไง เราก็เลยเอามาอวดนิดนึง เราเพิ่งสั่งมานะคะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ตัวหนีบหน้าจอนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้สำคัญเช่นกันเนาะ เพราะว่า ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เอ่อ ถ้าไม่มีไม่เป็นไร เพราะว่าเราสามารถใช้ ตัว ยาง ยางวงได้นะคะ ยางวงได้เช่นกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้แนะนำไปกี่อย่างแล้วคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ อย่างที่แปดนะคะ เป็น เอ่อ ไดลมนะคะ เขาเรียกอะไรอะ ลม ลมร้อนนะคะ สำหรับเป่าให้หน้าจอ เอ่อ แกะออกง่ายนะคะ ตัวนี้ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเช่นกันนะคะ ใช้ไดร์เป่าผมนะคะ ที่ระดับความร้อนแรงๆได้เช่นกันนะคะ ไดร์เป่าผมธรรมดาแหละ อืม ใช้ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีอีกนะคะ ก็ใช้ความร้อนจากเทียนได้เช่นกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันที่เก้านะคะ อันที่เก้าคืออะไร อันที่เก้าคือไพ่นะคะ ไพ่หรือพลาสติกบางๆนะคะ เอ่อ เอาไว้สำหรับกรีดหน้าจอนะคะ อืม งัดหน้าจออะไรประมาณนี้นะคะ หรือถ้าไม่มีนะคะ ก็ใช้เป็นมีดคัตเตอร์แบบบางๆได้นะคะ เอาไว้แงะหน้าจอเนาะ เดี๋ยวเรามาสู่ขั้นตอนการ เอ่อ เปลี่ยนหน้าจอกันนะคะ ซึ่งตัวนี้โทรศัพท์ตัวนี้นะคะ เราเช็คกระแสไฟแล้วมันเข้าติดเนาะ คือเราชาร์จแบตแล้วมันขึ้นนะคะ พอเราเปิดเครื่องแล้วมันก็ขึ้นตัวเลขเห็นไหมคะ แต่ว่าหน้าจอมันแตกนิดนึงเนาะ ก็จะทำการเปลี่ยนหน้าจอนะคะ modify ใหม่เลยนะคะ ขั้นตอนแรกของการเปลี่ยนหน้าจอนะคะ เราจะต้องใช้เข็มจิ้มซิมนะคะ เอ่อ จิ้มถาดซิมออกก่อนนะคะ เพราะว่าเวลางัดฝาหลังมันจะได้ไม่มีปัญหาเนาะ อ่า นะคะ แล้วก็ทำการงัดฝาหลังกันเลยนะคะ เอาเล็บหรืออาจจะใช้เอ่อ อะไรอะตัวแงะที่เขาแถมให้มาก็ได้นะคะในการแงะ แต่ว่าทางเราถนัดใช้เล็บนะคะแงะ อ่าหรือจะใช้ไพ่ก็ได้นะคะ ถ้าใช้ไพ่ก็อาจจะง่ายนิดนึง อ่านี่ค่ะ ค่อยๆรูดมันลงไปนะคะ อาจจะแงะลำบากนิดนึงนะคะ เดี๋ยว ตรงมุมๆเนี่ยมันจะยากนิดนึง แกะออกแล้วนะคะ แล้วเราก็ มา งัดอีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยรูดๆไปนะคะ หัวมุมบนนะคะ เดี๋ยวจะใช้วิธีการใช้ไพ่นะคะ แซะๆเอาเนาะ ไม่มีไพ่ก็ใช้การ์ดหรือว่าใช้พลาสติกอะไรก็ได้นะคะ บางๆ อ่ะได้แล้วค่ะ ตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้ว เราแงะเลยนะคะ เพราะว่าข้างหลังไม่มีที่สแกนนิ้วมือเนาะ เราก็ดึงได้เลยนะคะ คอยระวังนิดนึงเนาะ อันนี้ทิ้งไปเลยนะคะไพ่ แล้วก็ ข้างหลังนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีสายแพรแล้วก็จะมีน็อตนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ เอ่อ ถอดน็อตออกนะคะ อ่า น็อตตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามนะคะ อ่า ถอดแค่นี้พอนะคะ อ่า เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์นะคะ ไขควงนะคะ ผู้ชมมีไขควงแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยนะคะ แงะน็อตแค่สามตัวนะคะ รุ่นนี้จะแงะ รุ่นนี้จะไม่ซับซ้อนนะคะ แกะได้ง่ายนะคะ ทำการ ถอดน็อตออกทุกตัวเลยนะคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะคะ และ อย่าทำน็อตหายนะคะ <laughs> สำคัญตรงน็อตนี่แหละค่ะ แกะเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการแกะซิงค์ออก อ่า ถอดฝาซิงค์นี้ออกนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะ มีสายแพรทั้งหมดสามตัว หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็ดึงออกเลยนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าสายไหนเป็นสาย สายจอเนาะ เราก็ทำการดึงออกหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ เอ่อ ยกจอนะคะ เปลี่ยนจอใหม่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ วิธีการก็ใช้ไดร์นะคะ ในความร้อนสูงๆเลยนะคะ อ่า เป่าไปนะคะ เป่าให้ทั่วๆนะคะ เพื่อทำให้กาวในหน้าจอมันละลายนะคะ อ่า แล้วก็อาจจะใช้มีดคัตเตอร์นะคะ หรือจะใช้เป็นไพ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ แต่ทางเราเนี่ยจะถนัดโดยใช้คัตเตอร์นะคะ ตรงจอเนี้ยมันแตกอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็จะงัดตรงที่รอยแตกได้เลยนี่นะคะ อ่า ตัวนี้ง่ายมากนะคะ แปลว่ากาวมันไม่ค่อยเหนียวนะคะ ก็ ดึงออกมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอเก่าแล้วนะคะ เราจะไม่ได้ใช้นะคะ จะทำการทิ้งมันเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดนะคะ โดยการ เอ่อ ใช้คัตเตอร์หรือใช้อะไรก็ได้นะคะ ตามถนัดเลยแหลมๆนะคะ ขูดกาวเก่าออกนะคะ ขูดทั้งหมด รอบด้านเลยนะคะ เอ่อ ตรงไหนที่เห็นมันเป็นคราบกาวนะคะ คราบเหนียวๆนะคะ เอ่อ ขูดออกก่อนเพื่อที่ว่าเวลา เอ่อ ติดจอใหม่ไปนะคะ จะได้ติดสนิทนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งคราบกาวไว้เยอะเนี่ย มันจะทำให้ หน้าจออ้านะคะ ติดไม่สนิทนะคะ อ่า ทำการขูดเลยนะคะ ทั้งสี่ด้านเนาะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ บางคนก็ใช้ เอ่อ ผ้าเช็ดนะคะ ผ้า ผ้าเช็ดพร้อมกับ เอ่อ น้ำยา เอ่อ ลอกกาวนะคะ แต่เราจะใช้เป็นคัตเตอร์เลย มันง่ายดีเนี่ย เห็นไหมคะ เส้นๆนี่คือ คราบกาวนะคะ แล้วเราก็มาใช้แปรงสีฟันนะคะ เอ่อ ปัดมันออกนะคะ ทำความสะอาดนะคะ ทุกทีคราบกาวมันจะสกปรกมากเลยนะ แต่ด้วยความที่จอยังไม่เคยแกะนะคะ กาวที่จากโรงงานก็น่าจะ ค่อนข้างสะอาดไม่เลอะเทอะนะคะ ตรงไหนที่มันยังไม่สะอาดก็ใช้คัตเตอร์ขูดอีกหนึ่งรอบนะคะ ขูดเบาๆนะคะ อย่าไปขูดแรง เดี๋ยวพลาสติกมันจะถลอกเอาเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราพลิกหน้าจอนะคะ มาทางด้านหลังนะคะ เราก็ใส่สายเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ กดให้มันเข้าร่องนะคะ ทั้งสองอันเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการเทสจอนะคะ ตัวนี้เป็นประกันนะคะ ห้ามดึงออกนะคะ อย่าเพิ่งลอกฟิล์ม เอ่อ อย่าเพิ่งลอกพลาสติกออกนะคะ เพราะว่าประกันจะหลุด เผื่อมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับจอนะคะ จะได้เคลมได้เนาะ อ่า ทำการเสียบตัวนี้เข้าไปนะคะ ให้มันลงล็อกเนาะ เราก็ทำการเปิดเครื่องนะคะ เปิดด้านไหนล่ะ โอเค เปิดด้านนี้นะคะ เปิดเครื่องก่อนนะคะ อ่ะ ตอนนี้เครื่องติดแล้วนะคะ พอติดแล้วก็มาทำการ test หน้าจอกันนะคะเอ่อโดยส่วนรวมในการ test หน้าจอนะคะ อย่างสำคัญที่สุดก็คือเรา test สีก่อนนะคะ ว่ามันตรงสเปคเราไหมนะคะเอ่ออย่างที่สองนะคะก็ test touch screen นะคะว่าปกติไหม อันนี้เครื่องช้ามากนะคะ กดทั่วไปกดได้นะคะ แต่พอเราจะเลื่อนเนี่ย เครื่องมันค่อนข้างที่จะช้า แปลว่าเอ่อทำไมคะ เครื่องตัวนี้ถูกใช้งานหนักนะคะ อาจจะโหลดแอปโหลดอะไรมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ โดยทั่วไปสีของเครื่องนี้เป็น จอคุณภาพแท้เกรด B นะคะ ดังนั้นสีมันจะไม่ได้สดอะไรมากนะคะ หลังจากเรา test จอผ่านแล้วนะคะเราก็มาทำการใส่จอประกอบจอเข้าไปจริงๆนะคะใส่สายแพรเข้าไปในรูนั้นเลยนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ พยายามอย่าให้สายแพรมันยับหรืออะไรนะคะ วางให้มันสนิทนะคะ แล้วก็ทำการ กดลงไปนะคะให้มัน ลงล็อกนะคะ พยายามดูเรื่องสายนะคะ อย่าให้มันหักหรืออะไรนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ซิงค์กันก่อนนะคะ เอาถาดซิงค์ใส่เข้าไปนะคะ ฝาครอบซิงค์ใส่เข้าไป เหมือนเดิมนะคะ ใส่ให้มันสนิทมันอาจจะใส่ยากนิดนึงนะ ให้มันลงล็อกนะคะ อืมนะคะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง โอเค ลงล็อกแล้วก็ทำการใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ สามตัว ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่สองนะคะ ให้มันแน่นเลยนะคะ กันพลาดกันหลุดกันร่วงนะคะ แล้วก็ตัวที่สามนะคะ อ่า ครบสามตัวเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการ เอ่อ เช็คจออีกรอบหนึ่งดีไหมเนี่ย <laughs> อ่า โอเค ไม่เป็นไรนะคะ การ การเสียเวลานะคะ ก็ทำการใส่จอเลยนะคะ แต่สำหรับใครกลัวพลาดก็เช็คอีกรอบได้นะคะ ด้วยการ เปิดสวิตช์นะคะ เปิด ปุ่มหน้าจอได้นะคะ ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ เพื่อความมั่นใจเนาะ แต่อันนี้ก็ทำการลงกาวเลยก็แล้วกัน นะคะ ลงกาวนะคะ อย่าไปลงเยอะนะคะ ลงแค่ขอบๆนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ อ่า อย่าไปลงเยอะนะคะ แล้วก็ทำการ กดสมานให้มัน ลงล็อกนะคะ เพื่อให้กาวมันติดให้มันแน่นนะคะ เอ่อ เดี๋ยวอันนี้กดใส่ฝาหลังเลยเนาะ เพราะว่าฝาหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งนะคะ รุ่นนี้ กลัวว่า เอ่อ จะไปดันจอหรืออะไรก็กดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการใช้ยางวงนะคะ รัดหน้าจอนะคะ อ่า ของเรามีแค่สี่เส้นนะคะ เราก็เลยใช้อุปกรณ์เสริม ใครที่มียางวงเยอะก็รัดให้มันแน่นๆก็ได้นะคะ แต่ของเราใช้อุปกรณ์เสริม ซึ่งไม่จำเป็นนะ อุปกรณ์นี้ไม่จำเป็น พอดีเราเพิ่งซื้อมาก็เลยอยาก อยากทดลองใช้นะคะ อ่า ก็หมุนเกลียวเข้าไปเลยนะคะ ถ้าบ้านใครมีเนาะ ให้มันแน่นๆนะคะ อย่ากดแรงเกินนะคะ เดี๋ยวจอจะแตกนะคะ จากนั้นก็ทำการปล่อยทิ้งไว้นะคะ เป็นเวลา สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้กาวมันเซ็ตตัวนะคะ ให้กาวมันแห้งดีก่อนเนาะ อันนี้น่าจะได้แล้วนะคะ เวลาก็ ทำการแกะออกมาเลยนะคะ ถ้ากาวยังไม่แห้งดีอย่าเพิ่งแกะออกมานะคะ ลองจับๆดูข้างๆก่อนก็ได้นะคะ ว่ากาวมันเหนียวอยู่หรือว่ามันแห้งแห้งเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ของเรามันเรียบร้อยแล้วนะคะ แห้งดีก็ทำการเปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ เช็คสีของหน้าจออีกรอบหนึ่งนะคะ เอ่อ แต่เท่าที่ดูโดย โดย โดยส่วนรวมนะคะ เครื่องนี้สีจะหมองๆนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับจอแท้เกรด บี หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราลองไป เอ่อ ตั้งค่าหน้าจอกันสักนิดนึงก็แล้วกันเนาะ อืม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นล้างข้อมูลเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเครื่องเท่าที่สัมผัสดูค่อนข้างที่จะช้านะคะ เดี๋ยวเราจะมา modify เนาะ อย่างที่บอก อันนี้ ล้างข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการเปลี่ยนหน้าจอโดยการบลูทูธนะคะ รูปผู้ชายหล่อนะคะ จากเครื่องของเรามาสู่อีกเครื่องหนึ่งนะคะ ทำการเปลี่ยนหน้าจอนะคะ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เอ่อ ไม่แน่ใจ สีมันจะออก จางๆนิดนึงนะ เท่าที่ดูนะคะ ไม่เหมือนจอแท้เกรด A นะคะ แต่ก็สวยสดงดงามเนาะ จากเมื่อกี้ อ่ะ ตรงนี้เรามาทำการ modify นะคะ สีจาก เอ่อ ฝาหลังของโทรศัพท์เครื่องนี้ก็มีสีน้ำสีขาวติดไปด้วยนะคะ เราก็ทำการทำความสะอาดหน้าจอก่อนนะคะ อย่างแรกแล้วก็ ทำความสะอาดโดยการเช็ดนะคะ เอ่อ เราใช้น้ำยา เช็ดหน้าจอโทรศัพท์นะคะ เช็ดนะคะ เอ่อ ลองดูซิว่ามันจะออกไหมนะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำนะคะ เพราะว่าลูกค้าเป็น นักวาดระบายสีน้ำนะคะ ก็ค่อยๆเช็ดนะคะ อาจจะมีการใช้เล็บขูดบ้างเล็กน้อยนะคะ <laughs> ตรงไหนที่มันมีรอยกาวหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็เช็ดให้มันเรียบร้อยเนาะ ไม่ต้องตกใจนะคะ กับขวด เอ่อ สเปรย์ของเรานะคะ ตรงไหนที่มันมีฝุ่นนะคะ มันมีร่องก็ใช้แปรงสีฟันเนี่ยค่ะ เอ่อ ปัดฝุ่นนะคะ แล้วก็เปิดหน้าจออีกรอบนึง เห็นไหมคะ มีรอย กระดาษ เอ่อ ประกันอยู่ก็แคะออกนะคะ จะได้สวยงามเนาะ แล้วก็ดูซิมีรอยกาวไหมนะคะ ถ้ามีรอยกาวก็ใช้น้ำมันรอนสันนะคะ เอ่อ เช็ดนะคะ รอยกาว ออกนะคะ จริงๆคุณต้องใช้ผ้านะ ถ้าเกิดใช้กระดาษทิชชู่นี่มันเหมือนกับว่าจะเปื่อย ติด เอ่อ จอไปด้วยนะคะ <laughs> อ่า เช็ดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เล็บช่วยด้วยก็ได้นะคะ ขูดๆนิดๆนะคะ แล้วก็เอาแปรงปัดนิดนึงนะคะ ตรงไหนที่มันเป็นฝุ่นละอองเล็กๆน้อยๆ เช็ดหน้าจออีกรอบนะคะ เพื่อความสะอาดเนาะ อ่า ตอนนี้เงาเลยนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปสอนเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์นะคะ Samsung Galaxy A สิบ นะคะ เอ่อ ของช่อง แพนด้า โฟน นะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าเกิดอยากให้ทางช่องนะคะ เอ่อ สอนเปลี่ยนหน้าจอรุ่นไหนหรือว่าอยากได้วิธีการ modify เครื่องแบบไหนก็สามารถบอกมาได้นะคะ เอ่อ ทาง แพนด้า โฟน ก็ยินดีที่จะ เอ่อ แบ่งปันความรู้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครถูกใจนะคะ เอ่อ ก็สามารถกด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง เอ่อ แพนด้า โฟน ได้นะคะ หรือคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องได้เช่นกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
You're gonna break my heart. You're gonna tear
แพนด้า โฟน ช่องดีที่คุณต้องดู
I still be there for you. And when you call my name.